วิตามินซีฮะทำไมเป็นวิตามินที่ผมต้องพูดถึงตัวเดียวเลย วิตามินมีเยอะไหมครับ วิตามินมีสองกลุ่มรู้ไหมฮะ กลุ่มละลายในน้ำกับกลุ่มละลายในไขมัน กลุ่มละลายในไขมันมีอะไรบ้างครับ วิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E ใช่ไหมฮะ กลุ่มนี้ไม่ต้องกลัวขาด เพราะอะไรครับ มันทนความร้อน ท่านเอาไปทอด เอาไปทำอะไรมันก็อยู่ครับ มันเสถียรมาก พวกละลายในไขมันไม่ขาด วิตามินซีนี่โดนความร้อนนี่หายเกลี้ยงเลย ถึงแม้ท่านจะเป็นมนุษย์กินผัก แต่ผักที่ท่านกินลวกสุกหมด ไม่เหลือวิตามินซีเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นวิตามินซี มันเป็นวิตามินที่ขาด จาก กระแสเลือดคนไทยในปัจจุบัน จากการที่เรากินอาหารปรุงสุก มันก็เลยทำให้เป็นโรคขาดวิตามินซี โรคขาดวิตามินซีมีโรคอะไรครับ ที่เราท่องในตำราโรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด ไม่ต้องไปคิดถึงพวกนั้นเลย แต่มันจะก่อโรค เอ็น ซี ดี ขึ้น โรคที่สำคัญมากคือโรคอะไรทราบไหมครับ โรคความดันโลหิตสูง พื้นฐานที่คนไทยเดี๋ยวนี้เป็นโรคความดันกันเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย เพราะว่าเราขาดวิตามินซีเรื้อรัง ทำไมเป็นความดันขึ้นครับ เพราะหลอดเลือดมันแข็ง วิตามินซีเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดและร่างกายผิวหนังกระดูกเราเนี่ยเหนียวหยุ่น เพราะมันไปกระตุ้นให้สร้างคอลลาเจนและอีลาสติน หลอดเลือดเราเวลาเรากินอาหารขาดวิตามินซียาวนานมันจะแข็ง ทำให้หลอดเลือดเราแก่กว่าอายุ คนเราความดันโลหิตสูงเนี่ยเพราะว่าหลอดเลือดแก่เกินอายุ เราอายุสามสิบ บางคนอายุหลอดเลือดหกสิบไปแล้ว หลอดเลือดแข็งเท่ากับคนอายุหกสิบ มันก็เลยความดันโลหิตสูง เพราะว่าแรงดันเลือดมันยังเยอะ เพราะร่างกายยังต้องใช้เลือดเยอะในระดับอายุสามสิบ หรือบางคนอายุสามสิบจริง หลอดเลือดอายุสามสิบจริง แต่ว่าตัวใหญ่อ้วน ความดันก็ขึ้น เพราะว่ามันต้องการเลือดเยอะ บางทีสองอย่างผสมกันเลย ทั้งอ้วนด้วย แล้วก็หลอดเลือดแก่ด้วย เพราะขาดวิตามินซี มันก็เลยสูงใหญ่เลย เพราะฉะนั้นถ้าเรากินอาหารไม่ขาดวิตามินซีเนี่ย บางคนฟื้นฟูหลอดเลือดได้ จนหลอดเลือดเนี่ยกลับมาเหนียวหยุ่นเหมือนเดิม ความดันโลหิตมันลดได้ แล้วถ้าเราไม่ขาดวิตามินซีจะดีกับหลอดเลือดอีกหนึ่งอย่างคืออะไรทราบไหมครับ มันจะไม่แตกง่าย เพราะมันเหนียว แล้วมันก็จะไม่ปริ หลอดเลือดที่แข็งเนี่ยมันเจอเรื่องสองเรื่องหนึ่งนี่ปริ ปรินี่เบาหน่อยฮะ มันซ่อมได้ แต่เวลาซ่อมแล้วเนี่ยมันกลายเป็นหลอดเลือดเสียเลย มันเป็นหลอดเลือดขรุขระ หลอดเลือดขรุขระเป็นต้นเหตุทำให้ไขมันไปเกาะ ถ้าเราดูแลหลอดเลือดดี ไขมันก็ไม่เกาะ มันก็ไม่ปริ มันก็ไม่แตก เราก็ไม่ตายด้วยโรคหลอดเลือดตีบแตกตัน ข้อแรกที่จะช่วยเราได้อยู่ในอาหารก็คือวิตามินซี เพราะฉะนั้นโปรดอย่ากินอาหารที่ขาดวิตามินซีนะครับ ป่วยแล้วเนี่ย อาจจำเป็นต้องเสริมวิตามินซี เพื่อช่วยในภาวะที่รุนแรง แต่ขอให้ท่านได้จากธรรมชาติก่อน จากบ้านเรือน จากสิ่งที่ปลูกอยู่รอบบ้านเรือนเราขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นมันยังเป็นภูมิต้านทานโรคด้วย ถ้าได้วิตามินซีเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ภูมิต้านทานโรคดี สำหรับคนที่เจ็บป่วยเรื้อรังนะฮะ แทนที่จะกินยารักษาหวัด อาจจะใช้วิตามินซีเสริม อันนี้ถ้าอยู่ในภาวะนี้ แต่ถ้าท่านกินพื้นฐานอยู่แล้วท่านไม่ต้องนะครับ